ก่อนทำการตรวจค้นนะครับเดี๋ยวผมมันไม่ได้เอาของกลางไว้นะของใส่นะหลังนี้ก็คือเป็น ขายอยู่แล้วขายอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ทีตรงนี้ ก็ สิทธิ์ทางกฎหมายนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้แต่ว่าการให้การนั้นมันจะเป็นประโยชน์กับกับเรานะครับเพราะว่ามันเท่ากับแสดงความบริสุทธิ์นะครับเวลาเจ้าหน้าที่และก็ขอความร่วมมือนะครับ
เย็น ค่ะผมแบบเพียง
เอาปีมาทีเงินของกลางนะครับ งั้นเดี๋ยวไปคุยกันในราคา เงินเงินของกลางนี่นะครับก็ตรงตามที่ว่าทางอำเภอได้ลงลงลงหลักฐานไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็แจ้งกับตำรวจที่โรงพักอำเภอแล้วนะครับเงินนี้เดี๋ยวก็อยากยึดไว้นะครับเดี๋ยวจะยึดนี่การยึดของที่ผิดกฎหมายทั้งหมดก็จะเป็นน้ำกระท่อมนี้ประมาณกี่ขวดได้
ค่ะ สี่ก็ประมาณไม่ได้
ประมาณไม่ได้นะเดี๋ยวให้เบอร์ไปนำอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปนำกันนะครับ
เพราะว่าเขา ค่ะ
ซึ่งการที่มาวันนี้มีการใช้วิดีโอไว้ตลอดนะครับเป็นพรบคุ้มให้เราก็กำหนดไว้แล้วมีการบันทึกไว้ตลอด ก็อยาก
แกแกแกก็ มาแล้ว
ก็เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ลงตรงนี้นะเป็นพยาน ชาวบ้าน ชาวบ้าน
แต่ลูกไม่ได้ที่แล้วป่ะไม่กระโดดอะไร
พี่จะทำให้เอาอะไรที่ขวดที่ขวดประมาณนะ
เป็นซึ่งเดี๋ยวท้ายรูปรวมโบ๊ทสุดเราอ่ะหน้าหน้าบ้านเลยนะเดี๋ยว รวมเดี๋ยวท้ายรวมตรงนี้แล้วชุดเนี่ยเดี๋ยวพัดกันท้ายก็ได้เดี๋ยวอาพี่ชัยท้ายก่อนก็ได้ นี่ก็จะเป็นข้อกล่าวหานะครับตามบันทึกจับกุมนะครับก็ได้มีการฝ่ายปกครองนะครับรวมกับสาธารณสุขอำเภอรัตภูมินะครับก็จะเป็นคนตรวจสอบในเรื่องของน้ำกระท่อมที่นี้นะครับก็ได้ลงปฏิบัติหน้าที่ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็ได้จับกุมตัวนางสาวหรือไทยรัฐนะครับแก้วทัตยานะครับรายละเอียดให้ตามเอกสารเลยนะครับก็ข้องกลางจะมีตามข้องกลางงานห้ารายการนะครับก็จะมีน้ำต้มใบพืชกระท่อมขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับร้อยสิบเอ็ดขวดน้ำต้มพืชกระท่อมขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเจ็ดสิบขวดนะครับน้ำต้มใบพืชกระท่อมขนาดแปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับจำนวนหกสิบสองขวดนะครับแล้วก็น้ำต้มใบพืชกระท่อมขนาด หนึ่งพัน ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับจำนวนสองร้อยสามสิบขวดนะครับแล้วก็จะมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทอันนี้เป็นเบียร์โรเซอร์ที่ว่าเราไปเล่ซึ่งก็อยู่ในในที่ใช้เงินเมื่อกี้นะครับก็อันนี้เจ้าหน้าที่เขาขอคืนนะครับก็ข้อกล่าวหานะครับก็จะเป็นการฝ่าฝืนประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับฉบับที่เซร้อยสามสิบนะครับพศสองห้าหกสี่นะครับก็จะเป็นพระราชบัญญัติอาหารพศสองห้าสองสองนะครับก็เขาจะมีการประกาศเพิ่มเติมในส่วนของพืชกระท่อมนะครับที่กำหนดเป็นอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่ายนะครับในส่วนนี้ก็คือการจำหน่ายนะครับก็คือกระท่อมนี้อยู่ในลำดับที่ห้าสิบสองที่เราห้ามเอามาปรุงซึ่งก็เอามาขายนะครับก็จะมีความผิดนะครับตามมาตราที่ห้าสิบของพระราชบัญญัติอาหารนะครับสองห้าสองสองนะครับจะ ครับ ได้ ไปจุน